ครับผม สวัสดีครับผมนะครับ ก็ไปตลาดมาซื้อแนวมาฝากแม่ย่อย ซื้อหมากซื้อพลู ซื้อหมากซื้อพลูมาฝากลาว แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากแม่ย่อยกับพ่อใหญ่ทน ก็อยู่บ้านนี่คือเก่าล่ะครับผม เฮ็ดหน้าที่เจ้าของคือเก่า ไปไสมาไสก็คือฮอดพ่อฮอดแม่นะครับเนาะ ครับผม ครับ ไปซื้อกับข้าว ซื้อข้าวมาให้เพิ่นนำนะ เอฟซี ซื้อข้าวมาให้เพิ่นนำ ซื้อข้าวสารมาด้วยนะครับผม นี่ข้าวสาร เฮ็ดหยัง
ยังไม่กิน
กินข้าวยัง
กินแล้ว เว้าพื้นข้าว ข้าวแลงบ่ทันได้กิน
เอา กินข้าวแล้วบ่ ว้าย มาซ่า นี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากนี่
มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ติ ก๋วยเตี๋ยวก็อยากอยู่แล้ว
สองห่อเลยฮะ ให้พ่อห่อหนึ่ง อันนี้ฮะ อันนี้เด้ อันนี้เอาบ่
เอา เอา
อันนี้เอาอยู่บ่
เอา
เอาบ่
เอา
เอา
ครับ
เอาอยู่บ่
เอาอยู่ครับ
เฮ้ย แม่ย้อย ได้หยังกินเที่ยง กินข้าวกับหยัง
บ่ทันมีข้าวเที่ยง
เนี่ย ใช่ป่ะ กินแล้วเมื่อกี้
ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วย
ก๋วยเตี๋ยวมาใส่
ซื้อนำแอด
อ๋อ
เขาเฮ็ดพิเศษให้ เฮ็ดเอาะๆ ใส่ถ้วยใส่หม้อ เขาก็เฮ็ดให้กินซื่อๆ
อ๋อ ไปซื้อแต่เหิง
ซื้อตั้งแต่เข้าไปพุ้นแล้ว
ผู้ใดเข้าไป
แม่กับพ่อเข้าไป
เข้าไปเฮ็ดหยัง
เข้าไปอันเฮ็ดเงิน เอาเงินนี่ล่ะ
อ๋อ เอาบัตรคนจน
เออ บัตรคนจน
ว้าย คนจนตัวนี้
คนจนคัก
ๆ ว้าย คนจนตัวนี้ ใส่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
ครับ
เออ
บอกไม่ไป
ยัง ป๊าป๊า เอาข้าวไปไว้เพิ่นกัน นี่ซื้อข้าวมานำนี่ ซื้อข้าวเจ้ามาให้นำ นี่ซื้อข้าวเจ้าหอมมะลิมาให้นำ ข้าวเบิดแล้ว ได้ซื้อข้าวมาให้ โอ้ยัง ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ นี่ เอาข้าวเจ้า ฮะ <laughs> มันเข้าอีกแล้วบ่
เอาไป
มักปะ ถึกใจปะ
ถึกใจครับ
ถึกใจครับ อื้อ แม่ใหญ่ย้อย แม่ใหญ่ย้อยเอ้ย
คือบ่บอกเพิ่น
บอกไปแล้ว ซื้อเขามาให้พร้อม เออ ซื้อเขามาให้ ซื้อบักหมากมาฝาก ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาตอน
ครับ
เออ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวพุ่นพ่อออกไปแล้วนะ เออ ก๋วยเตี๋ยว แม่ย่อย โอ้ กล้วยป่า กล้วยป่าก่อนนี่คืองามแท้ กล้วยป่าก่อนนี่ กล้วยป่าก่อนนี่คืองามแท้ซั่นนะ กล้วยพญาทนนะครับ กล้วยป่า ใบมันใหญ่ดี กล้วยป่านะครับ โอ้ ต้นนี้เพิ่นก็ใหญ่เด้นี่ ต้นอลาวดีของพ่อใหญ่ทนก็โตแล้ว พุ่นบักพริก บักเขือ ฮะ ดอนใด โอ้ ดอนเนี่ย อ๋อ นะครับผมก็นี่ครับ บ้านนาเฮานะครับผม นี่ผู้เฒ่า ร้านที่เจ้าว่ามันแซ่บๆ หั่นละ ร้านที่เจ้าบอกว่าแซ่บหั่นละ บ้านนา ฮะ เนี่ยครับผม บรรยากาศบ้านๆ เฮา บรรยากาศบ้านเฮานะครับผม ก็สิส่ำนี่ล่ะ มีบักมี่ มีบักเขียบ โอ้ บักเขียบกำลังเป็นหมากตัวนี้ ปีนี้บักเขียบเพิ่นสิหลายวะเนาะ นี่บักขนุนนะครับผม ขนุนเพิ่นก็หลายหลาย เพิ่นปลูกถิ่มไว้ซื่อได้ บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ บ้านพญาทนต้องมีแนวกินหลายเด้ บักม่วงก็เต็มหลังบ้านเนาะ ลำไยกำลังออกดอกพุ้น นี่ครับผม บ้านผมก็นี่แหละครับ บ้านๆ ครับผม บ้านๆ นั่นอันพุ้นน่ะ บ้านผมครับ หลังพุ้นบ้านผมนะครับ หลังโน้นนะบ้านบ่าวบ้านนานะครับผม บ้าน family บ้านนานะครับผม ผมอยู่คนละหลังกับพ่อกับแม่นะครับผมนะ คนมาอยู่นำอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำกันนะครับผม หาเข้าห้องน้ำกันเด้อครับ อันไปซักผ้า ผ้าก็ทันได้แห้งอยู่ เอ้ย ผ้าก็ซักทันได้แล้วอยู่ ข้อยละเงิดอยู่ นะครับผม แล้วก็ทางไปบ้านเฮาเนี่ย โอ้ ว่ามันข่อยอยู่ลาวพุ้นเด้ พี่น้องเอ้ย ทางเมือบ้าน ว่าแม่น ทางไปบ้านข่อยแบบ ว่ามันอยู่ลาวเลยนี่ นะครับผมก็ นี่ละ เอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ขวางทางเถอะ ไปไสแม่ นักเลงแท้ มาตาอันตลาดไปซื้อข้าวสารมาให้ผู้เฒ่าครับ
ลกกาไป
เพิ่นสิหว่านตัว
ว่าหน้าผม
ครับผมหว่านตมเพิ่นเอามาเขาวันที่4นี่แหละสิหว่าน
เขาก็ว่าหมู่บ้านทุกวัน
อ๋อครับ ไม่หยังไปลักหน่อไม้ทางไหนมา ลักหน่อไม้ไอ้ซักมาบ่ ไป
มาได้ยังสิเที่ยง
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากเพิ่นนำ โอ้เอาไปขายสิล่ะนี่
จะไปต้มไปตะเคียน
ตินึกว่าจะเอาไปขาย
บ่ละเดี๋ยวยังไป
นะครับผมก็เป็นแม่นะครับผมแม่น้อยแม่น้อย แม่เพิ่นชื่อน้อย เป็นเพื่อนแม่ยายน้อยเป็นเพื่อนแม่น้อยเป็นเพื่อนแม่ย้อย นะครับเป็นเพื่อนกันกับยายย้อยนะครับผม เขาเป็นเพื่อนกัน นะครับผม ก็ พอดี บ่าวบ้านนาปวดขี้ นะครับผม ปวดท้องนะครับผมอยากเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ นะครับผมเดี๋ยวไปเอาผ้ามาตากเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดนะครับ วันนี้ไลฟ์อยู่นะครับอาจจะไลฟ์ช้า นิดนึงนะครับผมไลฟ์ช่วงบ่ายบ่าย บ่ายบ่ายบ่ายไม่รู้บ่ายไหนนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ